ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา มีใครเป็นบ้างเวลาที่ต้องไปสัมภาษณ์หรือว่าต้องไปคุยกับใครที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แล้วเราจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลมาก ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาคุยดี เพราะว่าไม่มี topic ไม่มีเรื่องอะไรที่เราสามารถขุดขึ้นมาพูดได้ หรือว่าแบบอยู่ๆสมองมันก็ว่างเปล่าไปเลย วันนี้เราจะมาแชร์ หก เทคนิคการสัมภาษณ์งานสำหรับมนุษย์ introvert หรือใครที่พูดไม่เก่ง หรือใครที่อาจจะมีความกังวลในตอนที่ต้องไปสัมภาษณ์ และอยู่ๆหัวข้อที่อยากจะพูดก็หายออกไปหมดเลย เราบอกไว้ก่อนว่า introvert ไม่ได้หมายความว่าพูดไม่เก่ง หรือว่าเป็นคนขี้อายนะทุกคน เราถือว่าตัวเองเป็น introvert และ introvert สำหรับเราก็คือคนที่ชาร์จพลังชีวิต จากการอยู่คนเดียว จากการอ่านหนังสือทำงานใดๆก็ตามที่ไม่ต้องออกไปเจอผู้คน แต่พอต้องออกไปเจอคนเนี่ยเหมือนแบตโทรศัพท์ที่มันลงเร็วมาก ถ้าสมมติสัปดาห์หนึ่งเราต้องออกไปเจอเพื่อนวันอย่างเงี้ย เราอาจจะใช้เวลาสัก สองสาม วัน หรือบางทีก็ สี่ วันในการชาร์จแบตกลับมาอยู่บ้านคนเดียว แล้วก็นั่งอ่านหนังสือเงียบๆ และถึงแม้ว่า introvert ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนพูดน้อย หรือว่าเป็นคนเข้าสังคมไม่เก่งเสมอไป แต่ introvert อย่างเราพอบ้านคือ comfort zone บ้านคือสถานที่ที่เราสบายใจ เราจะไม่ค่อยออกไปไหน แล้วพอไม่ค่อยออกไปไหน ก็แน่นอนไม่ค่อยได้เจอคน แล้วก็ไม่ค่อยได้ฝึก skill การพูด โดยเฉพาะช่วงโควิดนะคะ ก็คืออยู่บ้านยาวๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอใครเลยจริงๆ ดังนั้นรู้สึกว่า skill การพูดมันถดถอยมาก วันนี้ก็เลยมาแชร์ trick ในการสัมภาษณ์งาน ให้มีความมั่นใจแล้วก็สามารถหาเรื่องพูดได้ยังไง ให้เติม สามสิบถึงหกสิบ นาทีในการสัมภาษณ์ให้เต็ม ไปเริ่มกันเลย ข้อแรกเลยก็คือเราต้องมีการวางแผนวางกลยุทธ์ การสัมภาษณ์สำหรับเราเนี่ยคือการที่เราตัวตนแล้วก็ความสามารถทางด้าน professional ของเราไปเสนอขายให้กับบริษัท หรือว่าหัวหน้าหรือให้กับทีมที่เราอยากทำงานด้วย ดังนั้นก่อนสัมภาษณ์เราก็จะวางแผนเลยว่าพอจบการสัมภาษณ์เนี่ยเราอยากให้เขามี image เราหรือว่าเห็นเราเป็นคนยังไง สมมุติแบบพูดชื่อเราขึ้นมาเขาต้องแบบนึกออกมาในหัวเลยว่าอ๋อคนนี้ก็คือเป็น เอ บี ซี อาจจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งมาก แต่พูดจาฉะฉานเป็นคนถนัดเขียน หรืออาจจะเป็นคนเงียบๆแต่ว่าทำงานกลุ่มได้อะไรเงี้ยต้องพยายามวางแผน แล้วพอเราวางแผนเนี่ยทุกอย่างมันจะตามมาเอง แต่สิ่งที่เราทำก็คือจะพยายามวางแผนให้ไม่หลุดจากความเป็นตัวเองมากเกินไป อย่างเช่นเราไม่ใช่สายสังสรรค์ที่สามารถออกไป present งานต่อหน้าผู้คนเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันตลอดเวลาหนึ่งสัปดาห์แห่งการทำงานได้ เราก็จะยังคงความเป็นเงียบ ความชอบเขียนชอบอ่านมากกว่าชอบพูดของเราไว้ image พยายามคิดหลายๆมุม ไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าเราเงียบหรือเราไม่เงียบ เราชอบพูดหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นเรามีความมั่นใจไหมมั่นใจเบอร์ไหน มั่นใจมากก็สำหรับบางบริบท เราก็รู้สึกว่าเขาก็จะอาจจะขยาดเรานิดนึง เพราะบางทีมันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างมั่นใจกับความ arrogant ความโอ้อวดตัวเอง เราก็ต้องวางแผนดีๆ ขีดเส้นให้ชัดว่าเราต้องการเป็นคนแบบไหน เลเวลไหน พอวางแผนแล้วข้อถัดไปเราก็มาเริ่ม list keyword เรื่อง keyword เนี่ยเราเคยพูดไว้แล้วในวิดีโอที่แล้วที่เป็นสัมภาษณ์ TikTok แต่ว่านี้เราก็รู้สึกว่าสามารถนำไปใช้ได้กับทุกสายงาน เวลาที่เราพูดหรือว่าสื่อสารกับใครเนี่ยเราว่า คีย์เวิร์ดค่อนข้างสำคัญ เพราะว่ามันไม่ได้แสดงให้เห็นอย่างเดียวว่าเรามีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะเราอ่านเยอะเราฟังมาเยอะ แต่ มันช่วยให้เราสามารถดึงเรื่องต่างๆ ที่เราอยากพูดออกมาพูดได้ คีย์เวิร์ดที่เราจะชอบแบบ list ไว้ก็จะเป็นคีย์เวิร์ดเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของเรา ซึ่งบางทีเวลาไปสัมภาษณ์เรากังวลมากจนเราลืมว่าชีวิตนี้เราเคยไปทำอะไรมาบ้าง บางทีเรามีเรื่องที่อยากจะเอาไปพูดหรือเอาไปเล่าให้เขาฟังเยอะมาก แต่พอไปสัมภาษณ์แล้วมันแบบมีความแบบเหงื่อแตกแล้วก็ ลืมทุกอย่างที่อยากจะพูด ดังนั้นเราจะ list เป็นคีย์เวิร์ดไว้เลย อย่างเช่น เราจะ list ไว้เลยว่าสวีเดน เพราะเราเคยไปเรียนโทที่สวีเดน หรือฝึกงานเยอรมัน เพราะเราเคยไปฝึกงานที่เยอรมัน อาจจะมีคีย์เวิร์ดอีกอันนึงว่าประธานชมรม เพราะเราเคยทำงานเป็นประธานชมรม เราก็จะเริ่มจากตรงนี้ แล้วพอเราเริ่มจำได้ว่า อ๋อ topic คือเรื่องนี้ เนื้อหามันจะตามมาเอง เพราะส่วนมากที่เราลืม เราชอบลืม topic แล้วมันก็จะหายไปทั้งสารระบบเลยว่า เออ เรา นี่เรามาพูดเรื่องอะไร แล้วพอออกมาเราก็รู้สึกว่า เราไม่น่าลืม topic นี้เลย คีย์เวิร์ดอีกประเภทหนึ่งที่เราสามารถ list ไว้ได้ก็คือคำพูดที่แบบกระชับสวยหรูด้วยก็ได้ อย่างเช่นคำว่า teamwork teamwork เนี่ยเราก็อาจจะเอาไปผูกกับ topic ที่เกี่ยวกับประสบการณ์เราได้ เช่นอ่ะประธานชมรม teamwork เพราะว่าตอนที่เราทำงานเป็นประธานชมรม เราก็ต้องใช้ทักษะ teamwork มันก็จะมาคู่กัน มันจะทำให้เราสามารถดึงเรื่องราวออกมาเล่าได้เร็วขึ้น ข้อถัดไปนอกจากคีย์เวิร์ดแล้ว เวลาที่เราซ้อมสัมภาษณ์ เราควรจะซ้อมการให้เหตุผลด้วย สมมุติมีคนถามเราว่า personal ambition ความทะเยอทะยานเรื่องส่วนตัวที่ไม่ใช่เรื่องงานคืออะไร เราก็อาจจะตอบว่าเราอยากเป็นนักไตรกีฬา เราอยากจะว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งต่อกันได้ภายในหนึ่งวันโดยไม่หยุดพัก แทนที่จะตอบแค่นี้ เราก็ควรจะให้เหตุผลไปด้วยว่าเพราะอะไร เหตุผลก็อะไรก็ได้ เรารู้สึกว่าการที่เราอยากจะทำอะไรมันน่าจะมีเหตุผลอยู่แล้ว ดังนั้นก็อาจจะขยายความนิดนึงว่าเราอยากทำสิ่งสิ่งนั้นเพราะอะไร อย่างเช่นเราอยากเป็นนักไตรกีฬาเพราะว่าเราเป็นนักวิ่งมาตลอด แล้วเราก็เริ่มมา explore เราเริ่มมาออกกำลังกายแบบอื่นบ้าง อย่างเช่นว่ายน้ำแล้วปั่นจักรยานแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกเหมือนวิ่งเลย เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราแบบเอาสามอย่างนี้มารวมกัน มันก็จะเป็นอะไรที่น่าจะสนุกดี อาจจะโยงเข้าเรื่องงานว่าแล้วการออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี แต่ช่วยจัดการความเครียดของเราได้ เวลาที่เรากลับไปทำงานเราก็จะกลับไปทำงานด้วย mental health ที่ดีขึ้น หรือเขาอาจจะถามว่าอะไรเป็นข้อสำคัญในการทำงานกลุ่ม แทนที่จะตอบแค่การสื่อสารที่ดี อย่างนี้เราก็อธิบายว่าทำไมการสื่อสารที่ดีถึงสำคัญมากต่อการทำงานกลุ่ม เพราะว่าการสื่อสารที่ผิดพลาดมันจะทำให้งานล่าช้า ต้องแก้ไปแก้มา ดังนั้นเราควรจะ make sure ว่าเราสื่อสารครั้งเดียวให้มันชัดเจน ถูกต้องการทำงานมันจะได้ smooth trick ถัดมานอกจากการให้เหตุผลแล้ว เราก็ควรยกตัวอย่างด้วย examples are your best friend in the interview นะคะ ยกตัวอย่างเข้าไว้มันจะทำให้เราสามารถต่อบทสนทนาไปได้ สมมุติเราสมัครเป็นครูใช่ไหมแล้วเขาจะถามเราว่า เออเราอยากเป็นครูแบบไหนหรือว่าเห็นตัวเองเป็นครูประเภทไหน เราก็จะตอบว่าเราอยากเป็นครูที่เข้าใจเด็กไม่ strict เกินไป รับฟังความเห็นจากเด็กไม่ใช่เอากฎ อะไรก็ไม่รู้ไปตีกรอบใส่เด็กแทนที่จะตอบแค่นี้ใช่ไหมจากข้อเมื่อกี้นะ เพราะว่าอะไรให้เหตุผล เพราะว่าเราจะทำให้เกิดการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับเด็กในระยะยาวเนี่ยเด็กก็จะตั้งใจเรียนมากขึ้น เราก็จะมีความสุขในการสอนด้วย แล้วยิ่งพอเรามีความสุขในการสอนมันก็ส่งผลดีต่อทั้งตัวเราเองแล้วก็ต่อเด็กนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเราก็เริ่มยกตัวอย่างในอดีต เราอาจจะเคยมีครูที่ทั้งเข้าใจเราและไม่เข้าใจเรา เรารู้สึกสนิทกับครูที่เข้าใจเรามากกว่า มันทำให้เราอยากไปเรียน ดังนั้นถ้าเราเป็นครูเราก็อยากจะเป็นครูที่เข้าใจเด็ก ถ้าเราเอาตัวอย่างมาจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดนานใช่ไหมมันก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็สามารถเล่าได้ ข้อถัดไปถ้าเราไม่มีเรื่องอะไรจะตอบแล้วเราพูดออกไปหมดแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายัง impress เขาได้ไม่ดีพอ เรายังทำให้เขารู้สึกประทับใจได้ไม่มากพอ เราก็อาจจะมีการถามคำถามกลับคำถามที่เราถามกลับ เราจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือคำถามกว้างๆ เอาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยมาผูกกับความเป็นบริษัท หรือว่ามา connect กับทีมมา connect กับสายงานนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราสัมภาษณ์งานสาย energy สายที่ทำเกี่ยวกับพลังงาน หรือว่า agriculture การเกษตร หรือสายที่ทำด้านอาหาร เราก็อาจจะถามว่าสงครามรัสเซียยูเครนที่ผ่านมาในช่วง สอง ปี ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมทางด้านอาหาร ด้านการขนส่งเยอะมาก แล้วก็ด้านพลังงาน อาจจะถามว่าบริษัทได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากเหตุการณ์นี้ ถ้าเราไปสัมภาษณ์งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว อาจจะไปสัมภาษณ์เป็นแอร์ เราก็อาจจะถามเขาว่า ตั้งแต่โควิดหมดมา มีการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจไปถึงไหนแล้ว ความเป็นไปด้านเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยเรากลับไปเท่ากับช่วงก่อนที่มีโควิดหรือยัง ถ้าเขาตอบมาเราก็สามารถถามต่อได้เป็น follow up questions หรือถ้าเราไปสัมภาษณ์งานสายโซเชียลมีเดียเราก็อาจจะถามว่าด้วยความที่โซเชียลมีเดียเนี่ยทุกคนเกือบทั้งโลกเนี่ยก็สามารถ connect กันได้ แต่ว่าแต่ละคนก็จะมาจาก background ที่ต่างกันนะระบบการเมืองระบบวัฒนธรรมสังคมที่ต่างกัน เราก็ถามว่าบริษัทโซเชียลมีเดียของคุณเนี่ยมีแผนการจัดการหรือว่ามีนโยบายรองรับเรื่องความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมในการใช้โซเชียลมีเดียยังไง อะไรประมาณนี้ถามอะไรที่มาดึงเรื่องกว้างๆเข้ามาผูกกับบริษัท เรารู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่ต้องการการอธิบาย ไม่ใช่คำถามที่แบบใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่คำถาม yes no ดังนั้นมันก็จะสามารถยืดบทสนทนาออกไปได้อีก ก็จะโชว์ให้เขาเห็นด้วยว่าเราเป็นคนมีความรู้มีความแบบทันต่อโลก ติดตามข่าวสาร มีมุมมองที่รอบด้าน การถามคำถามประเภทที่สองก็คือถามเกี่ยวกับคนสัมภาษณ์ เรารู้สึกว่าคนส่วนมากในโลกชอบพูดเรื่องตัวเอง อาจจะมากน้อยต่างกัน ดังนั้นเราก็จะถามเกี่ยวกับประสบการณ์โดยตรงของเขาว่า you ทำงานสายนี้มาเป็นยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียยังไง ถ้าไปสัมภาษณ์สายโซเชียลมีเดียที่มี rate การลาออกบ่อยๆ และเยอะๆ ส่วนมากทำงานแค่ปี สอง ปีก็ลาออกแล้ว เราก็อาจจะถามเขาว่า เออทำไมคนถึงลาออกเร็ว หรือว่าทำไมคนถึงลาออกบ่อยในสายงานนี้ เป็นข้อสุดท้ายก็คือให้ยอมรับความเงียบของตัวเอง ให้ยอมรับความพูดไม่เก่ง แล้วก็อาจจะใช้ให้เป็นประโยชน์ชี้ให้เขาเห็นถึงข้อดีของความเงียบของเรา หรืออาจจะบอกว่าอ๋อเรากำลัง พัฒนามันอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะบอกไว้ว่าเราเป็นคนเงียบก็จริง เราไม่ค่อยพูด แต่ว่าเราก็เอาเวลาที่เราไม่พูดนั้นน่ะไปอ่านไปเขียน ดังนั้นเราเป็นคนที่มี output ในด้านการเขียนดีมาก เราสามารถเขียนรายงานได้ดีมาก หรือเราอาจจะบอกว่าถ้างานตำแหน่งงานที่เราสมัคร ต้องการให้เราไปพูดในที่สาธารณะ เราก็อาจจะบอกไปว่าเรายอมรับว่าเราเป็นคนพูดในที่สาธารณะไม่เก่ง แต่เรากำลังฝึก เรามีการฝึกพูดหน้ากระจกทุกวัน หรือเรามีการฟัง YouTube ฟัง podcast อะไรเงี้ย แล้วก็นำ trick มาปรับใช้กับตัวเรา จบไปแล้วนะคะสำหรับ หก trick ในการไปสัมภาษณ์งานสำหรับมนุษย์ introvert ยังไงให้รอด <laughs> ต่อการไปคุยกับผู้อื่นเป็นเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาที เราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย